ตอนนี้ผมอยู่ที่ สุขสำราญนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูข้างล่างกันนะครับ
ไปแล้ว
สวัสดีครับจะมาเรียก สวัสดีครับ นี่นะครับ ดวงอาทิตย์ตกนะครับ
วิวสวยมากเลยนะคะ เหมาะกับการถ่ายรูปนั่งชมวิวมากค่ะ พ่อดูแสงแดดสิ มีหมอกด้วย
เอ็ม
มันมันมันสะท้อนน้ำเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แสง แสงมันสะท้อนน้ำสวยงามมากเลย
แสงอาทิตย์มันสะท้อนน้ำอ่ะ
อืมไม่มีเรือด้วย
ไหน
นั่นไง
อ่ะใช่ใช่ใช่
เรือ
เรือไว้ซ่อมอะ
เรือคายัก
<laughs>
อือหือ โอ้มีมีกางเต็นท์ด้วยเหรอ?